อยู่กับเฮาครับผม ทีมงานสั่งค่าแค่หยอดเหรียญ นี่ครับพามาเบิงระบบหลังบ้านครับ เอาตู้มาตั้งแล้วครับ ขายได้ตู้อัดฉีด มันมืดครับย้อนแสงอย่างน้อย อันนี้คือบอร์ดเขาครับ บอร์ดสั่งงาน ตู้อัดฉีด ปลั๊กไฟปั๊มลม ปั๊มลมถังพักน้ำ โอ้ครับระบบหลังบ้าน ที่นี่อำเภออำเภอห้วยยอดครับจังหวัดตรัง งานยังบ่ทันแล้วครับ ประมาณสองมือ สามตู้อัดฉีด หนึ่งตู้ดูดฝุ่น ทั้งเบิดสี่ช่องครับ นี่ครับตู้ดูดฝุ่น เดี๋ยวนะ ใช่ละ ตู้ดูดฝุ่น มีปั๊มออโต้ครับ เดี๋ยวกลับกล่องให้เบิ้งครับ นี่ครับอันนี้ถังโฟมถังโฟมสามร้อยลิตรถังโฟม นี่ ปั๊มอัดฉีดปั๊มกิน ปั๊มกินร้อยสามสิบห้าบาร์ โซนสุดท้ายครับห้องสุดท้ายจะเป็น ดูดฝุ่นเคลือบสียางดำ ระบบน้ำเราเดินท่อหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครับมันต้องคอยสิพ่อ สำหรับซีตู้ ทอเมนทอเมนหนึ่งนิ้วครับ อันนี้เขาตู้เขาตู้ซี่หุน วัดขยะออกนะ ตอนนี้เที่ยงหรือบ่ายแล้วหรอวะ บ่ายแล้วจงเคยเห็น ห้าสิบวัวแล้ว ใส่ตัวเป็นไร ประตูทางเขาครับประตูทางเขาให้ย่างดี หมูสร้างย่างหนาเลย นี่ด้านหน้าครับ โอ้ ด้านหน้ากำลังเสร็จครับกำลังทยอยเก็บรายละเอียดให้มันแล้วครับส่งงานภายใน สองมือข้างหน้านี่แหละครับ ฉีดโฟม ฉีดน้ำสายฉีดน้ำสายฉีดน้ำอยู่ขึ้นด้านบนครับ ด้านบนเราไล่มาน้ำข้านนะครับ มาใส่แขนเวียง ตรงนี้ครับ รถต้องให้รถเหยียบสาย เติมลมเป่าลม เป่าลมโลสปริงอย่างดี นี่ตรงนี้เป็นยางกั้นล้อครับยางกั้นล้อ เรื่องข้างหน้ามุมกว้างครับ สปอตไลท์ส่องป้าย สปอตไลท์ส่องป้าย ชื่อร้าน นี่ครับ ป้ายว่าท่านติดครับน่าจะเป็นมืออื่น มือนี้เก็บไฟเก็บ รายละเอียดอุปกรณ์ให้มันแล้วครับ นี่ร่องระบายน้ำร่องระบายน้ำ ตรงนี้ครับมันสิไหลลงบ่อพักตรงนี้ แล้วทอ สามนิ้วพุ่นครับ เอาต่อทอลงไปพุ่นครับ อู้ถนนพุ่นครับ ร่วมกับร่องน้ำ สาธารณะ ร่องน้ำตลาดร่องน้ำถนนนะครับของเทศบาล นี่ครับอุปกรณ์เรา ติดป้าย ขอความร่วมมือเมื่อใช้เสร็จแล้วกรุณาเก็บสายยางให้เรียบร้อย แถมไม้ม็อบครับไม้ม็อบ ตะกร้า ครับตะกร้า ตะกร้าหอยพาครับ ไม้ม็อบ ฉีดน้ำฉีดโฟม เติมลมเป่าลมแล้วก็น้ำล้างมือครับ เบิ่งตู้นี้ตู้นี้สิมีสแกน ตู้นี้สแกนจ่ายได้น้ำครับ สแกนจ่ายนะครับ สแกนจ่ายลูกค้า ลูกค้าเลือก สามตู้ครับอีกตู้หนึ่งบ่มี ตู้หนึ่งบ่มีครับ ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงครับก็เลยเลือกสามตู้ นี่ครับ เครื่องดูดฝุ่น สามมอเตอร์ครับแปดสิบลิตร สามพัน วัตต์รับประกันหนึ่งปี ใส่งานยาวๆเลยครับ ตัวนี้ก็มีสแกนครับเนี่ยหมายเลขสาม หมายเลขสาม ตั้งฝุ่นหมายเลขสี่สิเป็น ดูดฝุ่น